ในประวัติศาสตร์ ตั้งแต่มนุษย์เริ่มเชื่อในพระเจ้า ศาสนาคริสต์เริ่มมีอิทธิพลในยุโรป มนุษย์กำหนดให้พระเจ้าเป็นต้นเหตุของสิ่งดีๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นบนโลก ส่วนทุกสิ่งอัปมงคลทั้งปวงที่เกิดขึ้น ก็ล้วนเป็นฝีมือของปีศาจทั้งสิ้น คัมภีร์และเอกสารทางศาสนาหลายฉบับได้บัญญัติไว้ถึงการมีอยู่ของเหล่าสาวกปีศาจที่แฝงตัวอยู่ในรูปมนุษย์ ถูกเรียกขานกันในนามแม่มดและผู้ใช้ศาสตร์มนต์ดำ โดยส่วนมากจะเป็นผู้หญิง เพราะง่ายต่อการถูกครอบงำจากสิ่งชั่วร้าย ผลจากความเชื่อบันดาลให้ความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่ว และเริ่มมีการออกล่าแม่มดขึ้นในยุโรป การพิจารณาคดีแม่มดอย่างเป็นระบบครั้งแรกเกิดขึ้นที่เมืองวาเลส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เริ่มตั้งแต่ปี 1428 ถึงปี 1447 มีผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดและใช้มนต์ดำ ถูกประหารชีวิตอย่างน้อย 367 ศพ ตามมาด้วยการพิจารณาคดีแม่มดอีกหลายแห่งที่เกิดขึ้นบริเวณใกล้เคียง ต่อมาในปี 1486 ไฮริช คราเมอร์ ได้ตีพิมพ์มาเลอัส มาเลฟิคาลัม หนังสือคู่มือล่าแม่มดที่ได้รับการยอมรับจากสมเด็จพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่ 8 แห่งกรุงโรม โดยอนุญาตให้การพิจารณาคดี การพิสูจน์ และการประหารแม่มดเป็นเรื่องถูกกฎหมาย ทั่วยุโรปจึงลุกฮือไปด้วยเปลวไฟที่มอดไหม้จากการเผา และเขม่าวควันที่ลอยขึ้นปกคลุมน่านฟ้าแทบไม่เว้นแต่ละวัน ผู้ต้องสงสัยว่าเป็นแม่มด ส่วนมากก็มักจะเป็นหญิงชราที่อยู่ตามลำพัง หญิงสาวชาวบ้าน ตลอดจนภรรยาขุนนาง ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหน หากถูกคนมากกว่า 3 คนกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับเวทมนต์ ก็มีสิทธิ์ตายเท่ากันทั้งสิ้น ท่ามกลางการกวาดล้างแม่มดทั่วยุโรป อังกฤษเป็นอีกหนึ่งอาณาจักรที่มีชื่อเสียงในด้านการพิจารณาคดีแม่มดอย่างเป็นระบบ นับตั้งแต่พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 และพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 1 ได้ออกบัญญัติให้การใช้คาถาเป็นสิ่งนอกรีต ก็ได้มีการกวาดล้างผู้ใช้คาถาหลายครั้งในแผ่นดิน แต่ก็ไม่มากเท่าช่วงคริสตศตวรรษที่ 17 เมื่อกษัตริย์เจมส์ที่ 1 ผู้คลั่งไคล้ในการล่าแม่มดเป็นที่สุดได้ขึ้นครองบัลลังก์อังกฤษ พระองค์ได้ออกบัญญัติให้การใช้เวทมนต์และคาถาเป็นอาชญากรรมมีโทษถึงประหารชีวิต การขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์เจมส์มีส่วนกระตุ้นให้การกวาดล้างแม่มดในอังกฤษทวีความหฤโหดขึ้นกว่าครั้งอดีต หนึ่งในบรรดานักล่าแม่มดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง คือแมทธิว ฮอปกินส์ ผู้อ้างตนว่าเป็น Witchfinder General นายพลผู้หาแม่มดที่ได้รับการแต่งตั้งโดยตรงจากสภา ตำแหน่งดังกล่าวไม่ได้รับการยืนยันว่ามีอยู่จริงหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของชายผู้นี้เท่าไหร่นัก ตามตำนานท้องถิ่นระบุเอาไว้ว่า แมทธิว ฮอปกินส์ปรากฏตัวครั้งแรกในปี 1644 ที่เมืองแมนนิงทรีในเอสเซ็กซ์ เข้ามาเพื่อหาซื้อโรงแรมในย่านนั้นด้วยเงินมรดกที่ตกทอดมาจากจอห์น ฮอปกินส์ บิดาผู้ล่วงลับ การมาที่เมืองดังกล่าวทำให้ฮอปกินส์ได้พบกับจอห์น สเตรียน สหายร่วมกระบวนการในอนาคต การล่าแม่มดของ Witchfinder General เริ่มต้นขึ้นเมื่อจอห์น สเตรียนส์กล่าวหาผู้หญิง 23 คนในเมืองแมนนิงทรีว่าเป็นแม่มด อันนำไปสู่กระบวนการพิจารณาคดีที่ชั้นศาล โดยแมทธิว ฮอปกินส์เข้าร่วมพิจารณาคดีด้วย ทั้งหมดถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง 4 คนเสียชีวิตในคุก และอีก 19 คนถูกประหารชีวิตในภายหลัง ฮอปกินส์และสเตรียนได้รับค่าตอบแทนอย่างงามจากการพิสูจน์แม่มดในครั้งนี้ เมื่อเริ่มรู้แหล่งรายได้ ทั้งคู่จึงออกตระเวนรับจ้างล่าแม่มดไปเรื่อย จนไปถึงเมืองเบอรี่เซนต์เอ็ดมันด์ในซัฟโฟก ผู้คนกว่า 60-70 คนถูกกล่าวหาและถูกประหารชีวิตจากการมาเยือนครั้งนี้ ตามมาด้วยการประหารชีวิตผู้คนกว่า 19 คนในวันเดียวที่เมืองเทรมฟอร์ด ทำให้ชื่อเสียงของ Witchfinder General เริ่มโด่งดังไปทั่ว มีผู้คนมากมายเข้าร่วมด้วย จนกลายเป็นสมาคมผู้หาแม่มด และไม่นานก็ยกระดับเป็นผู้ทิ่มแทงปีศาจ ตระเวนรับงานล่าศาสตร์มืดไปตามเมืองต่างๆ ในภาคตะวันออกของอังกฤษ ทั้งนอร์ฟอล์ก เคมบริดจ์เชอร์ นอร์ทแฮมป์ตันเชอร์ ซัฟโฟล์ก เอสเซ็กซ์ เบดฟอร์ดเชอร์ และฮันติงดอนเชอร์ โดยกระบวนการล่าจะเริ่มต้นจากการหาผู้ต้องสงสัยในเมือง ทุกเพศ ทุกวัย ไม่จำกัด แต่ส่วนมากมักจะเป็นผู้หญิงที่มีพฤติกรรมเข้าข่าย ไม่ว่าจะเป็นคนขี้โมโห เกรี้ยวกราด ก้าวร้าว หรือคนยากจนที่ชอบอยู่อย่างสันโดษ ขลุกขลิกอยู่กับแมวดำ รวมไปถึงคนที่มีตำหนิปีศาจบนร่างกาย ตั้งแต่จุดด่างดำไปจนถึงแผลเป็น เมื่อหาตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้ว จะเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ด้วยกรรมวิธีต่างๆ ตั้งแต่การให้เดินจนหมดแรง บังคับให้อดนอนหรืออดอาหารในห้องเล็กๆ จนกว่าจะรับสารภาพ การมัดตัวและปล่อยลงแม่น้ำลำคลอง ตามความเชื่อของชาวคริสต์ ที่เชื่อว่าน้ำเป็นสายธารแห่งการชำระความอัปมงคลทั้งปวง หากน้ำตกต้องกายาแม่มดเมื่อใด อาคมในกายก็จะเสื่อมลงเมื่อนั้น ซึ่งถ้าตัวผู้ต้องสงสัยลงน้ำไปแล้ว แต่ยังลอยอยู่ นั่นคือแม่มดเป็นแน่แท้ จะถูกนำตัวขึ้นไปประหารทันที แต่ถ้าหากจมลงแล้วได้รับการช่วยเหลือไว้ทันท่วงที ก็จะถือว่าบริสุทธิ์ ซึ่งก็แน่นอนว่าส่วนใหญ่จะจมน้ำเสียชีวิตก่อนจะถูกช่วย อีกหนึ่งวิธีที่นิยมที่สุดของแมทธิว ฮอปกินส์คือการพิสูจน์โดยใช้หมุดกดสัมผัสบนร่างกาย ซึ่งถ้าหากเป็นแม่มดจะไม่ไหวติงใดๆ และจะไม่มีเลือดไหลออกมา ซึ่งก็จะถูกนำตัวไปประหารชีวิตทันที จากกระบวนการต่างๆ นานาที่เอ่ยถึงเมื่อครู่ทำให้ Witchfinder General ถูกสังคมตั้งคำถามต่างๆ นานา แต่ฮอปกินส์และสเตรียนก็ไม่สะทกสะท้านใดๆทั้งสิ้น ยังคงออกล่าแม่มดต่อไป อันเนื่องมาจากผลกำไรที่เฟื่องฟูขึ้นเรื่อยๆ มีรายงานว่าเมืองอิสวิปในซัฟโฟล์กถึงกับเรี่ยรายเงินภาษีจากชาวเมือง เพื่อจ้าง Witchfinder General โดยเฉพาะ ต่อมาในช่วงปี 1646 ขณะที่ฮอปกินส์กำลังล่าแม่มดในฮันติงดอนเชอร์อยู่นั้น นักบวชจอห์นโกลหนึ่งในผู้สงสัยในกระบวนการล่าแม่มด ได้ตีพิมพ์หนังสือ Select Case of Conscience Touching Witches and Witchcraft ที่เปิดโปงกลโกงต่างๆของฮอปกินส์ ทั้งการอ้างตัวว่าดำรงตำแหน่ง Witchfinder General ซึ่งไม่ได้รับการแต่งตั้งจริงจากสภา การใช้หมุดแบบหดในการพิสูจน์แม่มดทำให้ไม่รู้สึกเจ็บใดๆ การให้อดนอนซึ่งผิดวิสัยของมนุษย์ และยัดเยียดผู้ต้องสงสัยให้รับสารภาพ รวมไปถึงข้อสรุปอื่นๆอีกมากมาย เมื่อหนังสือของนักบวชโกลเริ่มได้รับความนิยมไปทั่ว ก็ทำให้ Witchfinder General รายได้ลดลงและสลายตัวไปในที่สุด แมทธิว ฮอปกินส์เกษียณตัวเองกลับไปที่เมืองแมนนิงทรีและได้เริ่มตีพิมพ์หนังสือ The Discovery of Witches เพื่อหักล้างข้อกังขาของนักบวชโกล ซึ่งก็ได้รับความนิยมพอสมควรในแถบอีสต์แองเกลีย เขาเสียชีวิตในปี 1647 โดยไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด 1 ปีหลังจากการเสียชีวิตของฮอปกินส์ สเตรียนได้เกษียณตัวกลับไปที่ฟาร์มของเขา และตีพิมพ์หนังสือ A Confirmation and Discovery of Witchcraft เพื่อยืนยันถึงการมีอยู่จริงของแม่มดและมนต์ดำ เขาเสียชีวิตในอีก 22 ปีหลังจากนั้น มีรายงานว่าตั้งแต่ปี 1644 ถึง 1647 ฮอปกินส์และสเตรียนประหารแม่มดไปแล้วกว่า 200-300 คน มีรายได้รวมประมาณ 1,000 ปอนด์หรือมากกว่านั้น ถึงแม้ตำนานของ Witchfinder General จะถูกปิดเล่มลง แต่การล่าแม่มดยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วยุโรป ปี 1689 ผลพวงจากการที่พระเจ้าวิลเลียมที่ 3 แห่งอังกฤษก่อสงครามกับฝรั่งเศสในดินแดนอาณานิคม ประกอบกับเกิดโรคไข้ทรพิษระบาดในอเมริกาเหนือ สร้างความตกทุกข์ได้ยากไปทั่วอาณาบริเวณ เมืองซาเลมในรัฐแมสซาชูเซตส์เป็นหนึ่งในเมืองที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว อีกทั้งชาวเมืองก็มีพฤติกรรมแปลกๆ อันนำไปสู่การพิจารณาคดีแม่มดครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์อเมริกาที่เกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้ ในเดือนมกราคม ปี 1692 เอลิซาเบธ แพริส วัย 9 ขวบ และอาบิเกล วิลเลียมส์ วัย 11 ขวบ ลูกสาวและหลานสาวของสาธุคุณซามูเอล แพริส รัฐมนตรีของหมู่บ้านซาเลม ได้เริ่มมีอาการแปลกๆ คือร่างกายบิดเบี้ยวและกรีดร้องไม่หยุด เวลาก็ล่วงเลยไป เมื่อนายแพทย์ท้องถิ่นวิลเลียมส์ กริกวินิจฉัยว่าถูกมนต์ดำเล่นงาน เด็กสาวหลายคนในหมู่บ้านก็เริ่มมีอาการคล้ายๆกัน ต่อมาในปลายเดือนกุมภาพันธ์ มีการจับกุมทิทูบา ทาสชาวแคริบเบียนของครอบครัวแพริส พร้อมกับผู้หญิงอีก2คน คือซาร่ากูส ขอทานไร้บ้าน และซาร่าออสบรอน หญิงชรายากจน ซึ่งถูกเด็กๆในหมู่บ้านกล่าวหาว่าทำมนต์ดำใส่พวกเธอ ทั้งสามถูกนำตัวไปสอบสวนในศาลต่อหน้าผู้พิพากษาโจนาธานครอวิน และจอห์นแฮทโทรน การสอบสวนเป็นไปได้อย่างตึงเครียด ในที่สุดทิทูบ้าก็ยอมรับสารภาพว่าเธอร่ายมนต์ดำใส่เด็กๆร่วมกับกูดและออสบรอน ที่ทำไปก็เพราะคำสั่งของปีศาจที่ต้องการจะเล่นงานชาวบ้านซึ่งนับถือคริสต์นิกายแพปติส และเธอยังให้การอีกว่าไม่ได้มีแค่พวกเธอเท่านั้น ยังมีแม่มดจำนวนหนึ่งแฝงตัวอยู่ในหมู่บ้าน คำสารภาพดังกล่าวนำไปสู่การพลิกแผ่นดินหาแม่มดทั่วซาเลม ซ้ำร้ายไม่กี่เดือนหลังจากนั้นโรคฮิสทีเรียก็แพร่ระบาดในหมู่บ้านอีก ผู้คนจำนวนมากถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด รวมถึงมาชาคอเร่และรีเบคก้าเนิร์ส ผู้ทรงเกียรติของชุมชนก็ยังไม่เว้น ในเดือนพฤษภาคม เซอร์วิลเลียมฟิปผู้ว่าการรัฐแมสซาชูเซตส์ได้สั่งให้จัดตั้งศาลพิเศษโอเยอร์และเชอร์มิเนอร์ เพื่อพิจารณาสอบสวนคดีแม่มดโดยเฉพาะ และยังได้แต่งตั้งผู้พิพากษาอันทรงคุณวุฒิอันได้แก่ จอห์นแฮทโทรน ซามูเอล ซีวอล และวิลเลียม สโต๊กตัน ต่อมาในเดือนมิถุนายน บริดเจต บิชอป เป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกที่ถูกประหารชีวิตที่แกลโลฮิลล์ เมืองซาเลม ตามมาด้วยการประหารชีวิตผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆ ทั้งซาร่ากูสและซาร่าออสบรอน รวมไปถึงผู้ทรงเกียรติมาชาคอเร่และรีเบคก้าเนิร์สก็หนีไม่พ้นชะตากรรมอันเลวร้าย ส่วนทิทูบ้าถูกศาลยกฟ้องในฐานะคนกลับใจ เมื่อการประหารชีวิตคนในหมู่บ้านเริ่มต่อเนื่องขึ้น สาธุคุณคอตตอนเมเทอร์และสาธุคุณอินคริสเมเทอร์ รัฐมนตรีและประธานมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้ขอให้ยุติการประหารชีวิตผู้ต้องสงสัยด้วยข้อกล่าวหาที่ยากแก่การพิสูจน์ โดยกล่าวว่า แม่มด10ตนเป็นอิสระยังดีกว่าการสูญเสียชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปแม้จะเพียงหนึ่งชีวิต ถึงแม้คำร้องขอดังกล่าวจะสามารถปลุกใจให้ชาวบ้านบางส่วนลุกฮือต่อต้านการพิจารณาคดี แต่ทางศาลก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่นัก การพิจารณาคดีแม่มดที่ซาเลมยังคงดำเนินต่อไป จนกระทั่งแมรี่ฟิปภรรยาของผู้ว่าการรัฐแมสซาชูเซตส์ถูกชาวบ้านกล่าวหาว่าเป็นแม่มด เซอร์วิลเลียมฟิปจึงสั่งให้ยุบศาลโอเยอร์และเชอร์มิเนอร์ ต่อมาปี 1693 จึงมีคำสั่งให้อภัยโทษแก่ผู้ต้องสงสัยทั้งหมดที่อยู่ในเรือนจำ รวมถึงภรรยาของเขาด้วย ในเดือนมกราคมปี 1697 ศาลแมสซาชูเซตส์ประกาศให้ไว้อาลัย1วันสำหรับผู้เสียชีวิตทั้ง 25 คนจากการพิจารณาคดี และอีกกว่า 200 คนที่ถูกกล่าวหา ซึ่งถือว่าเป็นการพิจารณาคดีที่ไม่ยุติธรรมและขัดต่อข้อกฎหมาย ซามูเอล ซีวัล หนึ่งในผู้พิพากษาทรงคุณวุฒิในคดีดังกล่าว ได้ออกมาขอโทษประชาชนที่ทำหน้าที่ได้อย่างไม่ยุติธรรม แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่อาจจะกู้คืนชีวิตของผู้วายชนได้ ทางการจึงได้มอบเงินชดเชยให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตเพื่อเยียวยาจิตใจ ทางด้านของครอบครัวแพริสถูกชาวบ้านรุมกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดจนต้องย้ายออกไปในที่สุด หลังจากนั้นสาธุคุณโจเซฟกรีนก็มาดำรงตำแหน่งแทนและเริ่มฟื้นฟูหมู่บ้านซาเลมอีกครั้ง ในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์ได้ออกมาพูดถึงอาการแปลกๆของเด็กสาวในหมู่บ้านที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น ว่าอาจจะมีผลมาจากเชื้อราเออร์กอตที่สามารถพบได้ในข้าวสาลีข้าวไรย์และธัญพืชอันก่อให้เกิดสภาวะผิดปกติต่างๆเช่นอาการหลงผิด อาเจียนและกล้ามเนื้อกระตุกเป็นต้น อย่างไรก็ตามแม้การล่าแม่มดที่ซาเลมในช่วงคริสตศตวรรษที่ 17 จะยุติลง แต่อีกหลายๆประเทศในยุโรปก็ยังคงออกล่ากันอย่างต่อเนื่องไปจนถึงช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 ก็ไม่ปรากฏว่ามีการประหารชีวิตผู้คนจากข้อหาเวทมนต์อีกเลย มีรายงานคาดการณ์ว่า นับตั้งแต่ช่วงคริสตศตวรรษที่ 15 ถึง 18 ตัวเลขผู้ถูกประหารชีวิตจากข้อกล่าวหาใช้เวทมนต์อยู่ที่ราวๆ 4-6 หมื่นคน โดยอีกไม่กี่ทศวรรษให้หลังหลายๆประเทศได้ออกมาจัดพิธีขอขมากรรมและให้อภัยแม่มดที่เสียชีวิตจากการพิจารณาคดีในครั้งอดีต